ผู้หญิงคนนี้ยืนยิ้มอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ยิ้มอะไรนักหนาอีบ้า จากนั้นนางก็บิดกีวิ่งไล่คนที่มาท้าทายนาง แนะนำหนังกีกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของเพื่อนสาวสองคนที่มาล่าท้าผีที่สถานีรถไฟตอนตีหนึ่งเฮ้ยว่าไงพวกแก วันนี้ Goove Review อยู่ที่สถานีรถไฟของอีตัวต้นเรื่อง ที่มีตำนานเล่ากันว่าพบเห็นผีสาวยิ้มสวยเป็นครั้งแรก จากนั้นโซอี้เพื่อนสาวของเธอก็เรียกอีแมดเดลีนมาถ่ายกูสิคะให้กูออกกล้องบ้างค่ะ จากนั้นผีสาวยิ้มสวยก็ยืนมองทั้งคู่จากฝั่งตรงข้าม แล้วก็ยิ้มสวยเหมือนมิสยูนิเวิร์สเฮ้ทุกคนตอนนี้ฉันกำลังนั่งอยู่ตรงม้านั่งที่เหยื่อคนแรกของเธอนั่งอยู่นั่นเอง แต่ไม่ทันไรโซอี้ก็หันไปเห็นผีสาวเลยชี้ให้เพื่อนดูแมดเดลีนก็หันกล้องแล้วก็ zoom in เข้าไป ว้าวเธอนี่สุดยอดไปเลย พอสอเธอไปจ้างอีนี่มาจากไหนเนี่ยโซอี้ก็บอกว่ากูไม่ได้จ้างมากูไม่มีตังค์จะแดกข้าวอยู่แล้วกูจะไปจ้างมาได้ยังไงล่ะฮะอะไรนะ ก็กูบอกกูไม่ได้จ้างอีควาย เมื่อพวกเธอหันกลับไป นางก็หายไปแล้ว แต่พอหันไปด้านข้าง นางก็มายืนยิ้มทักทายเพื่อนสาว น่ารักจริง ๆ เลย เป็นกันเองสุดๆ จากนั้นโทรศัพท์ของโซอี้ก็มี message ขึ้นมาว่า เธอชอบชุดเดรสสีเหลืองของฉันไหมคะพวกเธอ อีสองคนเนี้ยมันก็กลัวจนขี้หดตดหายแล้ว โซอี้ก็บอกว่ากูไม่อยู่แล้วจ้า อยากถ่ายก็ถ่ายไปคนเดียวเลย จากนั้นก็ทิ้งเพื่อนเลยนะอีเลว บอกว่าไปเจอกันที่รถนะ จากนั้นแมดเดลีนก็โบกมือทักทาย เฮ้ นางก็ยังยิ้มอยู่ จากนั้นนางก็บิดขาบิดแขนบิดกีจนเธอเนี่ยตกใจก็เลยวิ่งหนี แล้วอีนั่นเนี่ยก็เดินเหมือนคนโดนเสี้ยนตำเหมือนคนว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์อะเมื่อแมดเดลีนวิ่งไปที่รถก็เห็นโซอี้ยืนนิ่งอยู่ เธอก็เรียกโซอี้แต่โซอี้เนี่ยก็ยังนิ่ง จากนั้นโซอี้ก็ถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก เห็นชุดเดรสสีเหลืองสดใสน่ารัก แล้วก็หันไปยิ้มให้แมดเดลีน จากนั้นก็บิดแขนบิดขาบิดกีอีกแล้วสงสัยช่วงนี้เทรนด์บิดกีกำลังมาแรง อย่าลืมไปบิดตามกันนะทุกคน ดูมันดูมันดูมันเดิน แมดเดลีนก็เดินถอยหลังไปชนผีสาวอีตัวต้นเรื่อง จากนั้นเนี่ยนางก็ยิ้มให้แล้วตาเนี่ยก็เป็นสีแดง ก่อนที่จะพุ่งเข้ามาซัดเป็นแวมไพร์เลย จากนั้นเนี่ยพวกนางก็กลายมาเป็นผีสาวนักยิ้มยืนบิดกีเฝ้าสถานีรถไฟเลย แล้วหนังก็ตัดจบเห็นไหมเทรนด์บิดกีมันมาแรงทุกคน ต้องรีบไปบิดตามกันแล้วนะ แปะชื่อเรื่องไว้ในคอมเมนต์ไว้ให้แล้ว ใครดูแล้วรู้สึกยังไงอย่าลืมมาบอกกันนะ ขอตัวไปบิดกีก่อนนะทุกคน